สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของเดือนกรกฎาคมและชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาหรือราศีสามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็คือว่าทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะเอ่อบางคนก็ไม่รู้ก็ดูเป็นลัคนา บางคนก็รู้ก็ดูเป็นเอ่อทั้งราศีทั้งลัคนาอยู่ในอันเดียวกันเลยได้เลยนะมาดูไพ่ใบแรกค่ะ ชาวราศีหรือลัคนากรกฎเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยนะ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาสนใจนะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ย คุณอาจจะมีใครมาหยิบยื่นความรักให้คุณนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แต่คุณเองนี่เป็นคนแหมยิงเหลือเกิน เป็นคนพูดง่ายๆว่าถ้าฉันไม่สนใจเนี่ยก็คือต่อให้คุณจะหยิบยื่นความรักยังไงคุณก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆหรือเป็นคนเก่าๆคนที่เขาสนใจคุณหรือว่าอาจจะเป็นคนแบบ ที่เข้ามาสนใจคุณนะ คุณก็ยังเฉยๆอยู่นะ ถ้าเป็นมองในเรื่องการเงินก็คือว่าเป็นเงินที่เขาเรียกว่ายังจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆอีกเยอะก็คือว่าอาจจะมี ค่าใช้จ่ายคือได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องรับภาระตรงนั้นไปหรือไม่ก็อาจจะถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะมีงานใหม่ๆหรือมีงานอะไรมาให้คุณเนี่ยต้องจัดการสะสางอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะสามารถทำได้ เพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้เขาเรียกว่าการทำงานโดยการมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆอย่างเช่นว่าเราจะต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับสายงาน หรือเกี่ยวกับการที่คุณเนี่ยต้องการที่จะมีรายได้รายรับที่เพิ่มเติมมากขึ้น คุณอาจจะมีการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าถ้ามองหา ใครที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเอ่อถ้าคนโสดเนี่ยจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจะเป็นคนลักษณะเหมือนเขาเป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่ชอบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งคนคนนี้นะเอ่อเป็นคนขยันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องเจอเจอใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่มีโอกาสได้เจอเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือว่าตำแหน่งที่อาจจะแบบว่าเขาอาจจะมีการเงินที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีโอกาสนะจะได้เจอเจอคนที่เข้ามาสนใจเหมือนมีเสน่ห์ยังไงไม่รู้อะชาวราศีกรกฎอะบางคนก็อยู่โสดมาหลายหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ตัดสินใจกับใครง่ายๆนะคะ มาเดือนกรกฎานี้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสนใจ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่เข้ามาสนโอ้โหมามอบความรักด้วยอะตำแหน่งตรงนี้ก็คือคนที่ถูกใจใช่เลย อาจจะเข้ามาในลักษณะมามอบความรักให้เราตำแหน่งเขาเนี่ยหมายถึงคนนี้แอบสนใจคุณตั้งนานแล้วแต่ว่าหรือว่าคนที่ยังไม่เคยคุณยังไม่เคยเจอเลยก็ได้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้เจอเจอแต่ว่าเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ยื่นหยิบยื่นความรักในตำแหน่ง คู่ครองเนี่ยอาจจะเจอคนที่เข้ามาแอบรักแอบชอบแอบปิ๊งเนี่ยนะมาสนใจแต่คุณเองก็ยังเฉยๆอยู่หรือไม่ก็คุณยังไม่เจออะไรเลยที่ถูกใจคุณก็เลยยังไม่ไม่ได้ตัดสินใจแน่นอนนะคะหรือคนที่มีคู่รักแล้วก็อาจจะต้องมีการพัฒนาหวานแหววความสัมพันธ์กันไปอีกนะก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาก็อาจจะเจอแบบซ้อนๆรักซ้อนหรือว่าอาจจะเจอคนที่ว่าเข้ามาแล้วก็ไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาก็ยังมีเจ้าของอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ตัดสินใจที่แน่นอนในเรื่องของความรักแต่พอมาเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่ามีคนเข้ามาชอบนะแต่ว่าคุณเองก็ยังชั่งใจอยู่แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ไม่งั้นก็จะเป็นคนใหม่ไปเลยแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนมีเสน่ห์อ่ะเป็นคนที่รักง่ายรักง่ายแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเห็นใครปุ๊บเนี่ยก็อาจจะชอบด้วยแต่ไม่ใช่ชอบเราคนเดียวนะเพราะเขาเองอาจจะมีเสน่ห์ไงก็อาจจะชอบคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังเฉยๆอยู่อะถ้าเจอคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเดือนนี้ก็อาจจะต้องมีการได้พบคุยได้คุยได้เจอได้คุยหรือไม่ก็อาจจะได้โทรหากันบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถ้ายังไม่เคยเจอเลยก็มีโอกาสได้เจอนะอืมจะเห็นได้ว่าเรื่องการเงินของคุณนะในเดือนกรกฎาคมนี้การเงินจะดีขึ้นนะคะหลังจากที่คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นคุณก็อาจจะมีเงินเข้ามามากขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเอ่อเดือนนี้จะมีเงินแบบให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อ่ะบางทีอ่ะ อาจจะเป็นรายได้รายรับของเราซึ่งอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะแต่พอมาเดือนกรกฎาคมนี้การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มทำให้เรารู้สึกสบายใจในเรื่องการเงินแม้มีการลงทุนใหม่ๆหรือทำอะไรเราก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องการเงินเลยนะคะก็คือมีเงินเข้ามาให้หมุนให้ใช้จ่ายนะอืมไม่ได้เดือดร้อนค่ะอาจจะมีเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะหรือว่าอาจจะมีรายรับพิเศษพิเศษเงินจากคนไกลๆหรือเงินอาจจะมีใครคอยช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยหรือว่าเดินทางไปก็ได้เเราอาจจะได้ อะไรนะเจออะไรที่ถูกใจหรือว่ารายรับของเราอาจจะมีรายได้หลายทางเข้ามาทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะหรือว่าการงานที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนอะไรนะมันก็จะมีงานที่เก่าๆที่จะต้องรับภาระสะสางคุณก็จัดการได้นะคะแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าเม็ดเงินน่ะในการที่จะไปจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้สำเร็จก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องการเงินเลยนะคะชาวราศีกรกฎสามารถหมุนเวียนเงินได้นะคะเกี่ยวกับการงานที่อาจจะต้องมีการทำอะไรใหม่ๆก็สามารถทำได้นะคะก็จะได้เห็นได้ว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมเพิ่มอะไรได้นะคะขยับขยายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆก็ต้องเอามาลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็สามารถที่จะมีสิ่งที่ตอบกลับมาด้วยดีก็คือรายรับรายรับอะไรต่างๆผลกำไรมันอาจจะดีขึ้นในเดือนนี้นะคะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะส่วนความรักก็อาจจะมีคนเข้ามาสนใจ หลายคนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออนะเราก็จริงๆอ่ะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยบางคนเนี่ยฉันก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วบางทีก็เบื่อเรื่องความรักอ่ะเข้ามาก็ยังไม่ดีฉันขออยู่อย่างนี้ไปก่อนได้ไหมอ่าสวยๆรวยๆเชิดๆไปก่อนรอๆรวยๆไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าให้อยู่อย่างสบายใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยใครเข้ามาสนใจก็ยังเฉยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเหมือนลักษณะเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำได้เหมือนกันเช่นนี้นะคะแต่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ชาวราศีกรกฎอ่ะเป็นคนที่คุยสนุกและบางครั้งคุณเองก็อาจจะเหมือนกับว่าบางครั้งเราไปพูดใจพูดจาอะไรมันถูกใจใครไปหมดเลยมาทำให้เราเนี่ยโอ้โหเราก็มีความสุขใช่ไหมและคนรอบข้างก็มีความสุขกับเราด้วยเนี่ย The Sun มาอย่างเงี้ยชีวิตนี้ของชาวราศีกรกฎครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎานี้คุณจะปรับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องสิ่งอะไรต่างๆรอบตัวของคุณเนี่ยนะคะก็จะทำให้คุณน่ะดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าความสบายใจมันจะมีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาคือครึ่งปีแรกอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงละล้าๆรายได้รายรับต่างๆมันก็ไม่ลงตัวหรือว่าอาจจะมีสาเหตุต้องจ่ายไปนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอมาเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยการเงินของคุณจะเริ่มคล่องขึ้นละเริ่มจะเห็นผลเกี่ยวกับรายได้รายรับต่างๆเริ่มทำอะไรให้ชัดเจนมากขึ้นกับเรื่องสายงานของคุณนะคะเริ่มที่จะสบายใจอีกรอบนึงทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือทำอะไรก็มีคนแบบเออนะสมุนลูกน้องบริวารต่างๆก็ดีกับเรานะคะช่วยเหลือเราเต็มที่หรือว่าเราไปไหว้วานใครเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกสบายใจทางด้านการเงินด้วยและทุกอย่าง The Sun มาขนาดนี้ไพ่สรุปดีมากเลยเป็นไพ่ที่สรุปจบที่ดีมากเลยเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะคึกคักกว่ากว่าเดือนที่ก่อนก่อนหน้านี้นะคะจะรู้สึกดีขึ้นทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรนะความสบายใจก็มีมากความรักก็มีคนมาสนใจด้วยนอกจากว่ามีคนเก่าหรือยังมีคนใหม่เข้ามาอีกนะเราสามารถที่จะเออนะบริหารเสน่ห์ได้อยู่นะถ้าเรายังเป็นคนโสดอยู่นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะกลับมาพูดคุยกันนะคะทำความเข้าใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้กันก็ทำให้เราสบายใจเป็นอีกรอบครอบครัวก็อยู่ดีมีกินมีใช้อย่างสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้แบบมีปัญหาเหมือนที่ผ่านมาแล้วเพราะว่า The Sun คือไพ่สรุปเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออนะเออเราสามารถที่จะพูดคุยกับคนในครอบครัวให้ลงตัวได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะเห็นทางแสงสว่าง The Sun มาก็คือทำให้เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเปิดทางมันโปร่งใสมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นทางด้านจิตใจด้วยและก็คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะหรือไม่คนรักใหม่ๆเข้ามาทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครรบกวนกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ